ทำไมล่ะคะ ค่ะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรายการดีๆในวันนี้นะคะยังไงเนี่ยนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะหิวมากๆเลยมีอะไรกินคะ
ป้าซูชิค่ะ
ว้ายน้องน้ำหอมมาไงคะลูกนะอุ้ยนี่มาฝากป้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยหน้าตาดีมากๆแล้วรู้อย่างนี้นะว่าป้าหิวนี่น่ารักมากๆเลยซื้อมาเหรอคะ
ทำเองกับมือเลยนะคะ
จริงเหรอแล้วอร่อยหรือเปล่า
อร่อยมาก
โอ้รู้ใจว่าซูซี่มากๆเลยถ้างานนี้เป็นซูซี่กินแล้วนะไม่รอเอ้าทำไมล่ะคะกินไม่ได้หรอ
ใช่ค่ะ ยังกินไม่ได้นะคะ
เหรอ
เพราะว่ามือเรายังมีเชื้อโรคอยู่ค่ะ
เหรอมีเหรอไม่เห็นมีเลยไม่เลอะด้วยแถมยังไม่มีกลิ่นแล้วป้าซูซี่ก็ไม่ได้ไปไหนด้วยอ่ะ
แต่ว่าเชื้อโรคเนี่ยนะคะ มันตัวเล็กมากเราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ค่ะ
อืม
พวกเชื้อโรคนะคะ ก็มีอยู่ทุกที่เลยนะคะ มีทั้งโทรศัพท์เงินที่เราใช้อยู่ทุกวัน
ค่ะ อ๋อ
ลูกบิดประตูค่ะ
ใช่ใช่ใช่ป้าซูซี่ไปห้องน้ำมามีใช้ลูกบิดด้วย
มันยังมีเชื้อโรคเกาะอยู่ตรงนั้นอยู่
วายอย่างนี้ถ้าเชื้อโรคแบบถ้าเราไม่ได้ล้างมือก็แสดงว่าเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะอยู่ที่มือถ้าเราหยิบกินปุ๊บมันก็เข้าตัวเราใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
น้ำหอมค่ะเดี๋ยวป้าซูซี่จะจำลองสถานการณ์ให้หนูเห็นนะว่าถ้าเราล้างมือสะอาดเนี่ยมันก็จะล้างพวกเชื้อโรคได้เดี๋ยวป้าซูซี่นะจะใช้น้ำพริกเผานะคะน้ำมันน้ำพริกเผาที่หนูใช้ทาขนมปังนั่นแหละป้าซูซี่แอบเอามานะอันนี้ป้าจะใช้เป็นตัวแทนของพวกเชื้อโรคนะ
ค่ะ ค่ะ
เทลงไปแบบเนี้ยนะจริงๆอ่ะเชื้อโรคอ่ะเรามองไม่เห็นมันไงเราก็เลยไม่รู้ตัวว่าแบบเราไปโดนพวกแบบเชื้อโรคมาแต่เนี้ยมันก็จะเห็นสีนะจะได้เข้าใจง่ายๆอ่ะพอเสร็จปุ๊บสมมุตินะระหว่างวันอ่ะน้องน้ำหอมเอานิ้วมาค่ะลูกนะเดี๋ยวเราจะจุ่มลงไปในน้ำนะที่มันมีพวกแบบเชื้อโรคอยู่ในนี้นะสมมุติเราไปแบบว่าไปโดนพวกประตูลูกบิดนะบันไดหรือว่าพวกที่ต่างๆแล้วเราก็สัมผัสเห็นวิยกขึ้นมาเห็นไหมลูก
ค่ะ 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 เห็นค่ะ
ก็เหมือนกับแบบมือเราไปสัมผัสปุ๊บเชื้อโรคก็จะเกาะมาที่มือเราถ้าเราไม่ไปล้างมือมันก็จะเกาะอยู่ตรงนี้เราหยิบจับขนมกินมันก็เข้าตัวเราเราก็ป่วยไม่สบาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฉะนั้นเนี่ยเราต้องล้างมือก่อนทีนี้เดี๋ยวเรามาทดสอบการล้างมือถ้างานเนี้ยขอนิ้วเดิมนะลูกนะกดลงมาเลยนะอู้เห็นไหมมันเป็นฟองด้วยนะคะเนี่ยเราก็ล้างมือนะคะเหมือนเราล้างมือให้สะอาดเนี่ยพวกนี้ค่ะ เนี่ยเรียบร้อยละเดี๋ยวน้องน้ำหอมนะคะเอานิ้วจุ่มลงไปเลยลูกตรงนี้ โอ้
โอ้
โหเห็นไหมคะ โห ชัดมากเลยเห็นไหมคะ
ค่ะน้ำมันน้ำพริกเผาไม่ติดนิ้วเลยค่ะ
เนี่ย ใช่ อันนี้ก็เสมือนเชื้อโรคใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็แบบไม่เกาะที่นิ้วเลยก็เหมือนกับแบบเชื้อโรคมันถูกล้างออกไปแล้วนะคะฉะนั้นแล้วเชื้อโรคไม่เกาะนิ้วมือเราก็สะอาดนะคะเราก็จะสามารถกินขนมได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่เลยนะคะแล้วเงี้ยน้องน้ำหอมล้างมือเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
รู้ขั้นตอนใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปที่ห้องครัวกันแล้วก็น้องน้ำหอมสาธิตการล้างมือให้ป้าซูซี่ดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยงั้นเราไปชมการล้างมือกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะโหผลิตภัณฑ์นี้ดีมากๆเลยดูดิมือนุ่มมือสะอาดมากๆเลยนะคะแต่ทีนี้ถ้าหากว่าระหว่างวันนะลูกนะเราก็มีพวกแอลกอฮอล์ที่เป็นแบบเจลนะมันก็พกพาได้ง่ายๆมันก็ล้างทำความสะอาดมือได้เหมือนกันแล้วของน้ำหอมล่ะมีไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ อ๋อ ของน้ำหอมเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
อ๋อดีจังเลยค่ะอย่างนี้พกประจำเลยดีมากๆเลย
ใช่ค่ะพกทุกวันเลยค่ะ
ว้าดีมากๆไปโรงเรียนด้วย
ใช่ค่ะ
ไปเที่ยวด้วยโอ้โหดีมากๆเลยแล้วหนูฉีดอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อ๋อ ก่อนที่จะจับราวบันไดนะคะน้ำหอมก็ฉีดราวบันไดก่อนเลยนะคะ
ค่ะ ว้ายสุดยอดเลย
แล้วก็ปุ่มกดลิฟต์นะคะ
ว้าวดีมากๆเลยอย่างนี้ก็แสดงว่านะคะน้ำหอมใช้เป็นประจำมือก็สะอาดแล้วมือเราสะอาดแบบนี้เราทำไงต่อคะตอนนี้
กินขนมได้เลยค่ะ
<laughs> งั้นป้าซูซี่กินได้แล้วใช่ไหมคะโอเคงั้นเรามากินขนมกันเลยค่ะมาเลย
ใช่ค่ะ